สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่มาเคยครับ ผมแอดมิน Sir-Oh ก็ขอรายงานตัวกับเพื่อนๆเช่นเคยนะครับส่วนคนที่สงสัยว่าทำไมบางครั้งก็มีการตั้งกล้องถ่ายบางครั้งก็ไม่มีขออธิบายแบบนี้นะครับว่าถ้าคลิปไหนที่เรามีการตั้งกล้องแสดงว่าอันนั้นทำงานอยู่ที่สตูดิโอนะครับแต่ถ้าเราออกไปทำงานนอกสถานที่แบบอย่างในตอนนี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะตั้งกล้องถ่ายได้นะครับต้องขออภัยเพื่อนๆทุกท่านเอาไว้ด้วยก็เลยต้องใช้เป็นภาพ insert แทนเอานะครับ ทีนี้วันนี้เราก็มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะหยิบยกมาฝากเพื่อนๆกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ที่ซึ่งทีมของเราคว้าชัยชนะเหนือทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาได้ 1-0 ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้ โดยประเด็นที่น่าสนใจก็มีทั้งเรื่องราวของตัวเฟเดริโก เคียซ่าซึ่งในส่วนนี้จะมีคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือไม่ เพราะว่าสิ่งที่เด่นชัดก็คือมันคือการจ่ายบอลระดับโลกอย่างแท้จริงที่ทำให้เหมือนกับผู้เล่น 2 คนของทางเรอัลมาดริดกำลังเล่นลิงชิงบอลยังไงอย่างนั้น รวมไปถึงกรณีของนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นอย่างน้อยๆ3คนให้กับทีมของเรา ไม่นับตัวของทางโซโบที่ผมมีพูดไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเน้นหนักที่ตัวทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ที่เขาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้ง คอนอร์แบรดลีย์ที่ในตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่าโด่งดังไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตในเวลาอันรวดเร็ว และอีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยก็คือตัวของทางฟลอเรียนเวียตกับบทบาทใหม่แกะกล่องที่เรียกได้ว่าทางอาร์เนอร์สล็อตสามารถจะหาสูตรสำเร็จในการใช้งานเขาได้เป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เราจะมาไล่เรียงเกี่ยวกับเรื่องราวในข่าวแรกกันก่อนเลยครับเพื่อนๆกับกรณีของตัวอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์นั่นเอง ซึ่งเราก็ต้องยอมรับเลยว่าอันที่จริงเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างสุดยอดนับตั้งแต่ที่เขาย้ายจากทางไบรตันมาอยู่กับทีมของเราแล้ว แต่ในการแข่งขันในฤดูกาลนี้ผลงานของเขาก็ drop ลงไปอย่างน่าใจหาย ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บที่ตามหลอกหลอนเข้ามาตั้งแต่ปลายซีซั่นก่อน ต่อเนื่องมาถึงในการแข่งขันฤดูกาลนี้ด้วย จึงทำให้เจ้าตัวไม่สามารถที่จะรีดเร้นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดออกมาได้ ซึ่งในประเด็นนี้นักข่าวก็เอาไมค์ไปจ่อปากสอบถามตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตหลังเกมเลยว่าทำไมเราถึงได้เห็นตัวของทางแม็กกากลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งหนึ่ง ใช่เลยครับ แต่ผมคิดว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่เรียกฟอร์มการเล่นของเขากลับคืนมาได้นะสล็อตกล่าว ผมเพิ่งได้เห็นฟอร์มการเล่นของทางคอนอร์แบรดลีย์ไปในตอนนี้ แล้วหากผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นครั้งแรกในรอบนานเลยนะ ที่เราได้เห็นเขาลงเล่นเต็ม 90 นาทีถึง 2 นัดในช่วงเวลาเพียงแค่ 3 วัน ส่วนทางแม็กอลิสเตอร์ก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกัน ผมขออธิบายแบบนี้ก็แล้วกันครับ ว่านักเตะทุกคนจำเป็นต้องใช้เวลาในการปรับตัว บางคนอาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับเวทีพรีเมียร์ลีก บางคนจำเป็นจะต้องปรับตัวเข้ากับช่วงเวลาพักที่มีอยู่น้อยมากๆ และในลีกอื่นๆ ถ้าคุณอยู่กับทีมใหญ่ คุณอาจจะได้เล่นสัก 15-20 เกมที่เป็นเกมที่ง่าย แต่พรีเมียร์ลีกเราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่ามันไม่มีเกมไหนเลยที่ง่าย นี่แหละคือสิ่งที่นักเตะทุกคนจำเป็นจะต้องเรียนรู้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะอย่างทางแมกกาที่เขาก็พลาดการลงสนามในช่วงปรีซีซั่นไปด้วย รวมไปถึงบรรดานักเตะคนอื่นๆที่ย้ายมาจากต่างลีก แม้กระทั่งบรรดานักเตะที่มีอายุน้อยซึ่งขาดประสบการณ์ สิ่งทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้จำเป็นจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว คอนอร์ แบรดลีย์เพื่อจะลงเล่นให้เราไปเพียงแค่ราว 30-40 เกมเท่านั้น ส่วนทางแม็กอลิสเตอร์หลังจากเกมกับทางแอสตันวิลล่าและจริงๆ น่าจะรวมถึงเกมกับทางคริสตัลพาเลซด้วย เราก็ได้เห็นเขากลับมาคืนสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดอีกครั้ง ในตอนนี้ทั้งตัวของเขาเองและทีมของเรากำลังกลับมามีความฟิตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือก้าวแรกที่เราจะต้องทำให้ได้เพื่อได้ผลลัพธ์เริ่มต้นกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องอีกครั้ง เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากพูดถึงฟอร์มการเล่นของตัวแม็กอาริสเตอร์ที่เป็นคนทำประตูโทนให้กับทีมของเราในการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงไม่แพ้กัน นั่นก็คือตัวของทางฟลอเรียน เวียร์ตซ์สตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนและในการแข่งขันนัดที่แล้วกับทางแอสตันวิลล่าเขาเองมีรายชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง แต่ในการแข่งขันเมื่อคืนนี้กับทางเรอัลมาดริดทีมของเราก็มีการเปลี่ยนแปลง 11 ผู้เล่นตัวจริงไปเพียงแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการส่งทางเวียตไปลงเล่นในบทบาทใหม่ กับการให้เขายืนเป็นปีกซ้ายแทนที่ตำแหน่งของทางโคดี้กักโป ผลลัพธ์ก็คือโป๊กเชะครับ เราได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเวียตในการแข่งขันฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ และเจ้าตัวก็ได้อยู่ในสนามไปทั้งสิ้น 88 นาที เขาผ่านบอลสำเร็จ 31 จากทั้งหมด 36 ครั้ง คิดเป็น 86%และมีการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมไป 5 ครั้ง ซึ่ง 1 ใน 5 ครั้งนั้นเป็นการสร้างสรรค์โอกาสทองในการทำประตู ซึ่งอันที่จริงแล้วสมควรจะเป็นแอสซิสต์ด้วย นอกจากนี้เขาเลี้ยงบอล 2 ครั้งผ่านทั้ง 2 ครั้ง คิดเป็นอัตราส่วนความสำเร็จ 100%เต็ม เข้าสกัดบอลไป 1 ครั้ง ตัดบอล 1 ครั้ง แย่งบอลกลับคืนมาได้อีก 6 ครั้ง เรียกได้ว่าแต่ละอย่างทั้งเกมรุกและเกมรับของเขาค่อนข้างที่จะมีความสมดุลภายในตัวของเขาเอง นอกจากนี้เราก็ยังได้เห็นเขามีการเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งได้ 4 จากทั้งหมด 8 ครั้ง และเรียกฟาวล์ได้อีก 1 ครั้งด้วยกัน ซึ่งจากฟอร์มการเล่นทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ของเวียตเราก็ได้เห็นตัวของทางแมตต์แอดดิสันนักข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเรามีการออกมากล่าวชื่นชมผลงานของเขาเป็นการพิเศษ ฟลอเรียนเวียตโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆเลยนะแอดดิสันกล่าว ในการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ตำแหน่งเดียวของผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลในเกมนี้ฟลอเรียนเวียตได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงเพื่อเพิ่มความสดใหม่ให้กับแนวรุก สิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาไม่ได้ถูกใช้งานในตำแหน่งเบอร์ 10 ตามถนัด แต่ถูกขยับออกไปยืนเป็นปีกซ้ายแทนที่ของทางโคดี้กักโป ชาบี้อรองโซเคยกล่าวเอาไว้ก่อนเกมว่าเวียตจะประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนในระยะยาว เพราะเขาเก่งเกินกว่าที่จะล้มเหลว ทั้งคู่เคยร่วมกันสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมกับทางบาเออร์เลเวอร์คูเซนมาแล้ว และเกมนี้เวียตก็แสดงให้เห็นถึงสิ่งนั้นอย่างชัดเจน เขาเล่นได้อย่างน่าประทับใจมากดาวเตะชาวเยอรมันมีอิสระในการเคลื่อนที่และรับหน้าที่ในการสร้างสรรค์เกมจากริมเส้น ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเข้ากันได้ดีกับสไตล์การเล่นของเขา ในพรีเมียร์ลีกเขายังไม่สามารถรับมือกับความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายได้อย่างเต็มที่ แต่ในเกมนี้สิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือเรื่องของเทคนิค และนั่นก็คือจุดที่ตัวของทางเวียตมีอย่างล้นเหลือ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องฟอร์มการเล่นของตัวฟลอเรียนเวียตกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูคำชื่นชมของตัวอาร์เนอร์สล็อตเองกันบ้างดีกว่าว่า เขาจะมีการพูดถึงลูกทีมรายนี้เอาไว้แบบไหนและอย่างไรกัน ผมพูดถึงเรื่องนี้มาแล้วหลายครั้งนะ และผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่สุดท้ายมันจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าจะเห็นด้วยกับความคิดของผมหรือไม่ สล็อตกล่าวเมื่อถูกสอบถามเกี่ยวกับตัวของทางฟลอเรียนเวียต เมื่อคุณย้ายมาจากลีกอื่น แล้วคุณต้องลงเล่นแทบจะทุก2วัน รวมถึงต้องเจอกับหลายทีมที่มีสไตล์การเล่นที่มีความแตกต่างกันออกไป คุณจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว ซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นกับแทบทุกคนเลยนะ โดยเฉพาะกับนักเตะที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 22 ปี ผมคิดว่าเขากำลังทำงานอย่างหนักอย่างน่าเหลือเชื่อเพื่อปรับตัวให้ได้โดยเร็วที่สุด และเขาก็โชคร้ายมาตลอดในช่วงเส้นทางอาชีพของเขากับลิเวอร์พูล เพราะแม้แต่วันนี้เขาเองก็สร้างสรรค์โอกาสให้กับเราหลายต่อหลายครั้งมาก แต่ประตูที่เรายิงได้มันกลับไม่ได้เป็นแอสซิสต์หรือประตูจากตัวเขา ผมไม่อยากจะใช้คำว่าให้เวลากับเขาหน่อยนะ เพราะเราให้เวลาเขาแล้วในช่วงที่ผ่านมา ผมส่งเขาลงเล่นหลายต่อหลายครั้งเพื่อให้เขาได้ปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีก แต่แน่นอนว่าผมไม่ได้เขาลงเล่นในทุกเกม ผมไม่ได้ทำแบบนั้นกับนักเตะคนไหนอยู่แล้ว โดยเฉพาะกับนักเตะที่พลาดการลงเล่นช่วงปรีซีซั่น นักเตะอายุน้อยหรือคนที่ย้ายมาจากลีกอื่น พวกเขาต้องใช้เวลานิดหน่อยในการปรับตัว เพราะถ้าคุณมีเวลาพักแค่ 2 วันหลังจากเกมกับทางแฟรงก์เฟิร์ตแล้วต้องออกไปเยือนทางเบรนท์ฟอร์ด มันก็ไม่เหมือนกับว่าการที่คุณต้องไปเยือนเกมอื่นๆในศึกบุนเดสลีกาหรือในเอเรดิวิซีลีกหรือแม้กระทั่งลีกอื่นใดในโลก พรีเมียร์ลีกคือลีกที่มีการแข่งขันมากที่สุดในโลกนะ ผมคิดอย่างนั้นทั้ง 20 ทีมเต็มไปด้วยนักเตะระดับท็อป ทั้งเรื่องของฝีเท้าและร่างกาย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในช่วงอายุ 25-30 ปี และบางทีก็มีดาวรุ่งอายุราว 22 ปี ที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยเหมือนกัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เมื่อพูดถึงบรรดาผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมของเรากันไปแล้ว อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลย ก็คือตัวของทางครอนอร์แบดลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง หลังจากการแข่งขันนัดนี้ตัวของทางแบรดลีย์ก็ได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริง ต่อเนื่องจากการแข่งขันนัดที่แล้ว หลังจากในตอนนี้อีกหนึ่งตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาของทีมเรา อย่างทางชิเรมี่ฟริมปงยังคงได้รับบาดเจ็บอยู่ และผลงานที่ทางแบรดลีย์ได้แสดงออกมาให้เห็น มันก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงศักยภาพของเขาอย่างแท้จริง โดยเฉพาะตัวเลขในเชิงสถิติหลังเกม เมื่อตัวของทางแบรดลีย์มีการผ่านบอลไปทั้งสิ้น 32 ครั้ง มีอัตราส่วนความสำเร็จอยู่ที่ 69%และหนึ่งในนั้นเป็นการจ่ายบอลในจังหวะสำคัญอีกด้วย เขาเลี้ยงบอลสำเร็จถึง 3 จาก 4 ครั้ง เข้าสกัดบอล 3 ครั้งสำเร็จทั้งหมด 100%เต็ม ตัดบอลกลับมาได้ 1 ครั้ง เคลียร์บอลไป 2 ครั้ง แย่งบอลกลับคืนมาได้ 7 ครั้ง เอาชนะในการดวลบนภาคพื้นดินไปได้ 7 ครั้ง และเอาชนะดวลในการลูกกลางอากาศอีก 1 ครั้ง จากสถิติทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้จึงทำให้ทางโจนาธานวูดเกตอดีตปะการังชื่อดังของทางเรอัลมาดริดมีการออกมากล่าวชื่นชมผลงานของทางแบรดลีย์เป็นการพิเศษ แม้ว่าสุดท้ายแล้วต้นสังกัดเก่าของเขาจะเป็นฝ่ายปราชัยในเกมการแข่งขันเมื่อค่ำคืนนี้ก็ตามที ครอนอร์แบรดลีย์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะในเกมนี้วูดเกตกล่าวระหว่างการที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง BBC Sport สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษ เขาเล่นได้ดีจริงๆนะ ทางฝั่งนั้นของเกมรับเขาจำเป็นจะต้องรับมือกับทางวินิซิอุสจูเนียร์และเขาก็ทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อฟังเสียงชื่นชมจากภายนอกที่มีต่อตัวของทางครอนอร์แบดลีย์กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่าบรรดาแฟนบอลหรือเดอะค็อปทั้งหลายมีมุมมองต่อเขาอย่างไรกัน เพราะเราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเลยว่าในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้แบรดลีย์เองก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นของเขามากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสามารถในการเล่นเกมรับ แต่สุดท้ายเขาก็พิสูจน์ตัวเองผ่านผลงานภายในสนาม และหากเราจำกันได้ในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ตอนที่เราก็เผชิญหน้ากับทางเรอัลมาดริดที่สนามแอนฟิลด์แห่งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แบรดลีย์ก็เคยเก็บทางคริยงเอ็มปาเป้ใส่กระเป๋าหายไปจากเกมเลย เช่นเดียวกันกับในการแข่งขันเมื่อคืนนี้เพียงแค่เปลี่ยนตัวละครมาเป็นทางบินิซิอุสจูเนียร์เท่านั้น นั่นจึงทำให้ในสื่อสังคมออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาแฟนบอลของทีมเรามีการออกมากล่าวชื่นชมเขาแบบล้นหลามกันเลยทีเดียว ไล่เรียงกันมาดูแต่ละคนเลยนะครับว่ามีใครพูดถึงตัวของทางแบรดลีย์เอาไว้อย่างไรกันบ้าง อาทิแฟนบอลท่านหนึ่งที่มีการโพสต์เอาไว้ว่า วินิซิอุสชอบพุ่งล้มชอบแกล้งเจ็บอยู่ตลอด แต่แบรดลีย์รับมือมันได้ดีมากๆ ตอนต้นเกมเขาจะเข้าช้าไปหน่อย จนอีกฝ่ายพุ่งล้มได้ แต่หลังจากนั้นเขาก็ปรับตัวได้อย่างชาญฉลาด ซีซั่นนี้ก็จะโดนใบเหลืองบ่อย แต่ก่อนเกมนี้เขารู้ดีว่าเขาห้ามผิดพลาดตั้งแต่ต้น แฟนบอลอีกท่านหนึ่งก็มีการโพสต์เสิร์ฟเอาไว้ว่า คอนอร์แบรดลีย์ได้ทำทุกอย่างให้แฟนหงส์ไม่จำเป็นต้องคิดถึงทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกเลยในค่ำคืนนี้ หรืออีกคนก็บอกว่าแบรดลีย์คืออัญมณีอีกเม็ดที่ไม่ค่อยจะมีใครพูดถึง แต่เขาแม่งเล่นโคตรดีเลยนะ รับมือกับทางวีนิซิอุสได้อย่างหมดจดทางกราบขวา นี่คือฟอร์มการเล่นระดับมหากาพย์ อีกหนึ่งคนก็โพสต์เอาไว้ว่า เราต้องใช้จังหวะแบบนี้ตอนที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อีก เพราะเรอัลมาดริดเอาไม่อยู่จริงๆ ส่วนทางแบรดลีย์โอ้โห เขากลายมาเป็นแบ็คขวาระดับสุดยอดไปแล้ว ตอนนี้แม้จะมีทางฟริมปงและแรมซี่มาชิงตำแหน่ง แต่เราขอเรียกตัวของทางแบรดลีย์มาก่อน หรืออีกคนที่ก็มีการโพสต์เอาไว้ว่าแบรดลีย์คงจะต้องตรวจการแน่ เพราะวันนี้เขายิ้มไม่หุบเลยตอนที่สามารถจะจับทางวินิซิอุสใส่กระเป๋าได้อย่างอยู่หมัด ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากฟังเสียงชื่นชมที่มีต่อตัวของทางแบรดลีย์อย่างล้นหลามกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมาดูกันดีกว่าว่ามุมมองของทางอาร์เนอร์สล็อตที่มีต่อผู้เล่นรายนี้ที่เป็นลูกทีมของเขานั้นจะเป็นเช่นไรกัน เมื่อทางสล็อตก็ยอมรับว่าสาเหตุหลักสำคัญที่ทำให้ทางแบรดลีย์โชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกในช่วงต้นฤดูกาลนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสภาพความฟิตและอาการบาดเจ็บทำให้เขาไม่สามารถที่จะลงสนามได้อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นหากเราได้เห็นตัวของทางแบรดลีย์ลงเล่นต่อเนื่องมากขึ้นกว่านี้ในช่วงที่เหลือของฤดูกาล บางทีเราอาจจะได้เห็นอีกหนึ่งแบ็คขวาที่มีฟอร์มการเล่นระดับท็อปกลับคืนมาอีกครั้ง ความท้าทายมากที่สุดของเขาก็คือการต่อสู้เพื่อรักษาสภาพความฟิตเอาไว้นะ สล็อตกล่าว เมื่อสักครู่เราคุยกันถึงทางฟลอเรียนเวียตผมจะขอพูดแบบเดียวกันกับทางครอนอนะ เขาต้องสามารถลงเล่นทุกๆ 3 วันได้ด้วยความเข้มข้นในระดับนี้ โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งนั่นมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย แล้วคุณก็ต้องไม่ลืมว่าเขาพลาดการฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นไปค่อนข้างเยอะ เขาอาจจะโชคร้ายหลายครั้งตรงที่เมื่อใดก็ตามที่ผมส่งเขาเป็นตัวจริง เราดันตามหลังไปก่อน1-0ทำให้เราจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแนวรุกลงไปเพิ่มเติม และผมก็ต้องขยับเอาทางโซบอสไลลงไปยืนเป็นแบ็คขวาแทน แต่ในเกมที่เราขึ้นนำเขาก็ได้ลงสนามครบทั้ง 90 นาทีนะ ทั้งในเกมกับทางเอเวอร์ตันและเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากับทางแอสตันวิลล่าด้วย แบรดลีย์กำลังพัฒนาขึ้นมา ร่างกายของเขากำลังดีขึ้นเรื่อยๆ และแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่เขามี สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขาก็คือการได้ลงเล่นทุกๆ 3 วัน แล้วมันจะเหมือนกับทางฟอร์เรียนลงไปถึงคนอื่นๆ การปรับตัวเข้ากับตารางแข่งขันที่แน่นขนาดนี้ให้ได้ เพราะนักเตะกลุ่มนี้เต็มไปด้วยพรสวรรค์ที่น่าเหลือเชื่ออยู่แล้ว เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งให้กับทีมของเรากันไปแล้ว คราวนี้เราจะขยับมาดูทางฝั่งของเรอัลมาดริดกันบ้าง เพราะอันที่จริงนะหนึ่งในคนที่สมควรจะคว้ารางวัล Man of the Match มากกว่าตัวของทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์หรือทางครอนอแบดลีด้วยซ้ำไป อาจจะเป็นในรายของทางทีโบกูตัว ผู้รักษาประตูของทางฝั่งเรอัลมาดริดนั่นเอง หลังจากในการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลของเรามีโอกาสยิงประตูไปมากถึง 17 ครั้ง และ 9 ครั้งจากจำนวนนั้นก็เข้ากรอบ แต่เป็นตัวของทางกูตัวที่สามารถเซฟเอาไว้ได้ถึง 8 จาก 9 ครั้งด้วยกัน ซึ่งปกติแล้วฟอร์มการเล่นระดับนี้ยังไงเสียอย่างน้อยๆต้องได้ Man of the Match แต่ตัวของทางกูตัวกลับไม่ได้รับรางวัล เพราะมันมีคนที่โดดเด่นมากกว่าเขานั่นเอง แล้วหากเราไปดูสถิติเมื่อค่ำคืนนี้ก็จะเห็นได้ว่านอกเหนือจากการเซฟไป 8 ครั้งแล้ว 4 ลูกจาก 8 ครั้งดังกล่าวเกิดขึ้นในกรอบเขตโทษอีกด้วย และเขาเองก็ยังมีการออกมาตัดบอลอีก 3 ครั้ง ซึ่งมันก็สำเร็จเต็ม 100% ทีนี้เราก็ได้เห็นบทวิเคราะห์ของทางแมตต์แอดดิสันที่มีการชี้ชัดถึงผลการของตัวกูตัวดังกล่าวเอาไว้ด้วย กูตัวอาจจะไม่ใช่แนวรับคนเดียวในทีมของทางชาบิอลองโซนะ แต่เขาคือคนที่ต้องทำงานหนักมากที่สุดในสนามสำหรับเกมเมื่อคืนนี้แอดดิสันกล่าว ลูกยิงมันมาจากทุกทิศทุกทางพุ่งเข้าใส่เขา แต่เขาก็ยังปัดป้องเอาไว้ได้เกือบจะทั้งหมด โดยเฉพาะจังหวะซูเปอร์เซฟจากลูกยิงของทางโซบอสไลน์ในการแข่งขันครึ่งเวลาแรก และการออกมาชกลูกฟรีคิกของเขาอีกไปในการแข่งขันครึ่งเวลาหลัง นั่นไม่นับรวมลูกโหม่งของทางเวอร์กิลฟานไดและไหนจะลูกยิงของทางฮูโกเอเกติเก้ที่ก็เฉียดไปเพียงแค่นิดเดียว ท้ายที่สุดแม็กอริสเตอร์คือคนที่สามารถจะเจาะผ่านมือของเขาไปได้สำเร็จนะ เรอัลมาดริดแทบจะไม่ได้สามารถสร้างสรรค์โอกาสในการทำเกมรุกได้มากมายนะ แต่ลิเวอร์พูลเองก็ไม่สามารถที่จะคว้าชัยชนะขาดได้ ซึ่งเหตุผลที่มันเป็นเช่นนั้น ก็เพราะพวกเขามีผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมคนนี้ที่ทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งอย่างแท้จริง ทั้งนี้มันมีอีกหนึ่งเกร็ดที่น่าสนใจครับเพื่อนๆ ก็คือในการแข่งขันเมื่อปีที่แล้วตอนที่ลิเวอร์พูลของเราเผชิญหน้ากับทางเรอัลมาดริดกูตัวเองก็เซฟเป็นพันละวันเช่นเดียวกัน แต่ในเกมนั้นเขาเซฟไป 9 ครั้ง และมาในการแข่งขันเกมนี้เจ้าตัวก็เซฟไป 8 ครั้งดังกล่าว ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ คราวนี้เราจะมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเรากันบ้าง เพราะเขาเพิ่งจะได้รับโอกาสลงสนามมาเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกม และกว่าที่จะถูกส่งลงมาก็เป็นนาทีที่ 88 ของการแข่งขันเข้าให้แล้ว โดยเขาถูกส่งลงมาทำหน้าที่แทนตัวของทางฟลอเรียนเวียร์ตเขาเองได้รับโอกาสสัมผัสบอลไป 3 ครั้ง ถูกทำฟาวล์ไป 1 ครั้ง ได้โอกาสผ่านบอล 2 ครั้ง แล้วสำเร็จทั้งหมดคิดเป็น 100%เต็ม เอาชนะในการดวลภาคพื้นดินกับคู่แข่งได้ 1 จาก 1 ครั้งก็ 100%เต็มด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไฮไลท์สำคัญน่าจะอยู่ที่ตรงจุดนี้แหละครับเพื่อนๆ ก็คือการจ่ายบอลในจังหวะนี้ของตัวเคียซ่าที่เรียกได้ว่าเล่นเอาเสียงฮือฮาจากบรรดาแฟนบอลในสนาม หลังจากเขามีการหลอกผู้เล่นของทางเรอัลมาดริดทีเดียวพร้อมกันถึง 2 คน ราวกับว่ามันเป็นการเล่นลิงชิงบอลอยู่ยังไงอย่างนั้น และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่แสดงให้เห็นแล้วว่าคลาสการเล่นของตัวเคียซ่านั้นคือระดับโลกอย่างไม่ต้องสงสัย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ